สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable 3 RD EP ที่ 19 แล้วนะครับ โอเค ก็ จาก EP ที่แล้วเราทำอาวุธธาตุขึ้นมา ทั้งหมดนะครับ อาวุธขึ้นมาทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราเอามาอัปเกรดเพิ่มนะครับ ทีหลังนะครับ ซึ่ง EP นี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบมาอัปเกรดกันอีก นิดหน่อยนะครับ เพิ่มเติม โอเคธาตุน้ำเราก็ทำได้ แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนมาดูที่ธาตุไฟนี่เราก็ต้องไปล่าเพิ่มนะครับ โอเค ดาบตัวนี้ขาด monster บน M นะครับ ส่วนดาบคู่ก็ต้องไปล่าลาทารอสแล้วก็ลาติอัน เอาวัตถุดิบของมันมา ใช้อัพเพิ่มเติมนะครับ ส่วนมังกรก็ ยังอัพไม่ได้นะครับ ดาบธาตุมังกร เพราะว่า เราต้อง เอา point สะสม point ให้ได้ เราค่อยไปอัพ จุดฟาร์มแมลงนะครับ ตรงต้นไม้ใหญ่ ซึ่ง ที่เราทำได้ตอนนี้คือหาวัตถุดิบของดาบธาตุไฟมาก่อนนะครับ ก็น่าจะต้องไปเล่นกับลาทารอสนะครับ แล้วก็ขอเซตของแป๊บหนึ่งนะครับ ลาทารอสเป็นหนึ่งในตัวที่น่ารำคาญพอๆกับบาริออตนะครับ แต่จะรำคาญคนละแบบนะครับ ของลาทารอสนี่จะรำคาญเพราะว่ามันบินเยอะนะครับ มันบินเยอะแล้วก็ มันตีแรงนะครับ ท่าพ่นไฟของมันแรงมาก เป็นตัวที่ตีแรงสุดๆนะครับ แต่ก็มีจุดอ่อนค่อนข้าง ใหญ่อยู่นะครับสำหรับ ลาทารอส ซึ่งมันแพ้ Flash Bomb นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอา Flash Bomb ไปด้วยนะครับ ผสม Flash Bomb ไปด้วยนะครับ เราสามารถปาให้มันร่วง กลางอากาศได้นะครับ แล้วเราก็จะตีฟรีนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะล้มง่ายด้วยนะครับ เป็นตัวที่ล้มค่อนข้างง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ เอา Flash Bomb ไปด้วยนะครับ เพื่อให้เราเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ แต่ก็ ชุดจิโนก้านี่ก็แพ้ธาตุไฟเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไฟเลสของชุดจิโนก้านี่ติดลบอยู่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะโดนไฟแรงขึ้นอีกนะครับ โอเค ของก็จะประมาณนี้นะครับ EP นี้ไม่มีอะไรมากครับ เราไปล่าลาทารอสกันก่อนเบาๆนะครับ ดูก่อนว่าจะได้วัตถุดิบอะไรมาบ้างนะ ก็เรายังไม่เคยไปเจอกับลาทารอสนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็น ลาทารอสเป็น key quest อีกตัวหนึ่งที่เราต้องผ่านนะครับ โอเค ดื่มเครื่องดื่มไปก่อนนะครับ เพิ่มเติม ลาทารอสจะเป็นตัวผู้นะครับ ซึ่งมันจะคู่กับลาติอันนะครับ ลาติอันจะเป็นตัวเมียเป็น คู่กันนะครับ ซึ่งถ้าเราจะอัพดาบคู่ ธาตุไฟ ซึ่งมันก็ต้องใช้ของลาทารอสกับลาติอันผสมกันนะครับ วัตถุดิบของดาบคู่นะครับ เราก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ นี่นะครับลาทารอสไปเลยครับ map ยู map ภูเขาไฟนะครับ ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพกคูดิ้งไปด้วยนะครับ ลาติอันกับลาทารอสนี่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ แล้วก็อาวุธที่ มอน ตัวนี้แพ้ก็คือธาตุมังกรนะครับ ซึ่งเราไม่มีนะครับ เรายังไม่มี เราก็ใช้ ดาบจิโนก้าไปก่อนได้นะครับ เพราะว่า ดาบจิโนก้าเป็นดาบที่แรงสุดณตอนนี้นะครับ ของเราที่เรามีณตอนนี้นะครับ บวกกับชุด จิโนก้าด้วยนะครับ ทำให้ตีธาตุสายฟ้าแรงขึ้น ก็มาคอมโบกันได้นะครับ น่าจะล่า ได้อยู่นะครับ กินคูดิ้งไปก่อนนะครับ เราไม่รีบนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเก็บวัตถุดิบจากตัวเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราขาด monster บน M นะครับ แล้วก็ นี่ครับเราฟาร์มตัวนี้ไปก่อน เราจะได้ วัตถุดิบจากตัวนี้เพิ่มนะครับ monster บน M กับตัวของสเกลนะครับ ตัวสเกลเราก็ต้องการเหมือนกันนะครับ โอเคได้นะครับ monster บน M ถือว่าดีนะครับ เราต้องการแค่นิดเดียวเอง อันเดียว เราก็น่าจะได้อัพ ขึ้นดาบขึ้นได้แล้วนะครับ เป็นดาบธาตุไฟ ที่จริงมันมีดาบธาตุไฟอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่ของลาทารอสเป็นของตัวนี้แหละครับ แต่มันเป็น quest 6ดาวนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้อัพ rank นะครับ เราเลยจะอัพของ ดาบของลาทารอสมาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู cutscene ลาทารอสเลยนะครับ มาแล้ว นี่นะครับลาทารอส เจ้าแห่งท้องฟ้านะครับ ลาติอันเป็นเจ้าแห่งพื้นดินนะครับ ลาติอันจะชอบ สู้บนพื้นดินมากกว่า ส่วนลาทารอสนี่จะชอบสู้บนฟ้ามากกว่านะครับ ซึ่งมันบินเยอะมากนะครับ skill บินมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างน่ารำคาญ แล้วก็พ่นไฟแรงด้วยนะครับ แรงสุดๆเลยนะครับ สถานะไฟเนี่ย แต่ก็ เราก็ใช้วิธีการกลิ้งเอาก็ได้ครับ ให้มันดับ ถ้าเป็นพื้นที่น้ำก็กลิ้งรอบเดียวนะครับ ก็ดับได้ แต่ว่า มันก็แรงอยู่ดีนะครับ แรงกว่าพิษ เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์พวกตัวแรปเตอร์พิษก่อนนะครับ เคลียร์ไปก่อนนะครับ มันค่อนข้างน่ารำคาญ ไม่รีบนะครับ เดี๋ยวเราถือ Flash Bomb ไว้ปาจังหวะ สำคัญนะครับปาขัดจังหวะมันได้นะครับ มาลาทารอส ตีแรงนะครับ ตีแรงแล้วก็บินเยอะด้วยนะครับ น่ารำคาญสุด พอๆกับบาริออตเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะแรงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ มายังไงดี เอาไปก่อนนะครับ พ่นไฟไม่โดน ฟันไปก่อนนะครับ เรา สายเจาะยางอยู่แล้วนะครับ โอ้โห พ่นไฟมาจังหวะนี้ วีเกือบโดนนะ เกาไปก่อน ตัวนี้นี่ค่อนข้างจะ counter attack เยอะนะครับสำหรับลาทารอส เผลอแป๊บเดียวนี่เลือดเราหายไป รัวๆเลยนะครับ ปานะครับ โอเค ร่วง แล้วก็ฟันไปก่อน ปา Flash Bomb ขัดจังหวะนะครับ ซึ่ง เราจะปาได้ก็ต่อเมื่อมันบินอยู่ต่ำๆนะ ถ้ามันบินสูงก็ไม่ได้นะครับ ปาไม่ได้ ต้องดูจังหวะมันจะใช้ท่าด้วยนะครับ เวลาปา ไม่ใช่ว่าปามั่วๆได้นะครับ บางทีมันปาไปก็ไม่ติดนะครับ เราจะต้องรอให้มันบินอยู่ต่ำๆ ไม่ปล่อยท่าอะไร เพิ่มเติมนะครับ เราถึงจะปาแล้วมันถึงจะร่วงนะครับ โอเค เอาไปก่อนนิดหน่อย บินอีกแล้วนะครับ ดาบเราสั้นนะครับ ดาบคู่ อุ้ย โอ้โห เต็มหลังนะครับ โอ้โห ตายนะครับ ชิบหายละ กิ้งก่อน โอเค ขอบคุณเพิ่มเลือด แต่ก็ โอ้โห ชิบหายละ พ่นพิษมาอีกแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณ วาร์ปกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหว ดีนะครับที่แมวเราช่วยไว้ โอเค นอนก่อน โอ้โห เกือบตายนะครับ เมื่อกี้มึนด้วยนะครับ โดนลูกไฟเต็มหลังเลยนะครับ เกือบตาย แต่ก็แมวก็ฮิวขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็โดน ท่าปล่อยพิษซ้ำอีกนะครับ มึน อย่างดีที่แมวช่วยไว้ได้ทันนะครับ เกือบตาย ไฟแคตเตอร์กลับบ้านมาเลยนะครับ ไม่ไหวนะครับ แรงมาก เราไปกันต่อนะครับ เล่นเราซะแสบเลยนะครับ โอ้โห ลาทารอส เจอหน้าแป๊บเดียวเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่บินเปลี่ยนโซนด้วยนะครับ ซึ่งเรา ต้องปาเพนบอลไว้นะครับ พวกตัวที่บินเปลี่ยนโซนทั้งหลายนี่แนะนำให้เอาเพนบอลมาไว้ติดตัวนะครับ เอาไว้ปานะครับ เวลา มอนมันบินเปลี่ยนโซนมันจะเปลี่ยนโซนมั่วนะครับ บางที โอเค เก็บวัตถุดิบไปก่อนนะครับ ไม่รีบนะครับ มอนเตอร์บนเอ็มโอเค เดี๋ยวเราไป กันต่อนะครับ น้ำยาเทพเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ฟาร์มวัตถุดิบมาเพิ่มเติมนะครับ ยังอยู่นะครับ ลาทารอสไปไหนแล้วนะ เปลี่ยนโซนเหรอ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มวัตถุดิบอัพน้ำยาเทพมาเพิ่มนะครับ ต้องไปฟาร์ม Royal Ludot เอา Dead Attack นะครับ หรือไม่ก็ ต้องใช้เนื้อดิบนะครับ เราต้องไปหาเนื้อดิบเพิ่มเอามาทำแดจุกธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็คราฟแคทเทอรี่เยอะๆ แล้วก็จะได้ เอามาทำเดจุกนะครับ โอเค ปาเพนบอลไปก่อน อุ้ยโอ้โหเต็มหลังนะครับ เดี๋ยวขอไปเติมไมซีดก่อนนะครับ โอเคพร้อม เมกา หมดแล้วนะครับเหลือแต่เดจูคนเล็ก ถือแฟดไว้นะครับ ไว้ขัดจังหวะ ไงดี เกาไปก่อน พ่นไฟอีกแล้วนะครับ เกาไปก่อนนี่ไงสะดุ้ง ปีกแหกนะครับ ปีกขวาแหกแล้วเรียบร้อย ถือว่าตีแรง สุดๆเลยนะครับแป๊บเดียวเอง สำหรับตัวเรานะ กิ้งกัน เนี่ยครับน่ารำคาญสุดๆเลยนะครับสถานะไฟเนี่ย ก็คอยกิ้งตลอดเลยนะครับโอ้ยโอ้โหมันเกี่ยวนะครับ ค่อนข้างแรงมาก กินไปก่อนเลยกันเลือด ตอนนี้อยู่ในสถานะอเวกแล้วนะครับมือเรืองแสง เพิ่ม Affinity ให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ จะได้ตีติดขี้รัวๆ ขอบคุณครับแมวเพิ่มเลือดอีกแล้วนะครับถือว่าดีนะครับเอาไว้กันตาย นี่ไงแล้วติด Affinity รัวๆ สะดุ้งนะครับ ตรงส่วนของหน้ามันเป็นจุดอ่อนนะครับ ซึ่งเราจะตี แล้ว สะดุ้งง่ายมากนะครับถ้าตีหน้ามันนะครับ ปีกสองข้างนะครับทำลายได้นะครับแล้วก็หน้าก็ทำลายได้ ส่วนหางก็ตัดได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ บินไปไหนนะโซน 4เหรอ เดี๋ยวนะ เรามาผิดโซนนะครับเดี๋ยวเรา เดินวนไปก่อนนะ โอเคโผล่โซน2เดี๋ยวเข้าโซน4นะ โอเคมาแล้วนะครับ เอาไปหาอะไรกินนะครับ มีวิงวิง drop ด้วยนะครับแต่ยังไม่เก็บ เจอยาไปก่อนโกรธนะครับ เวลาโกรธก็จะมี counter attack แบบนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเราอยู่กลาง ตรงกลางเท้ามันนะครับเราจะโดน counter attack นะครับ โอ้โหแล้วลมติดลมรัวๆเลยนะ ทั้งลาติอันทั้งลาทารอสนะครับลมแรงมากเลยนะ ทำให้เราเสียจังหวะนะ โอเคหาจังหวะตีไปนะครับ บินมาโฉบจังหวะนี้ไม่โดน เก็บ สเกลนะครับแล้วทะเลาะสเกลเกือบโดนนะครับลูกไฟ ซูเปอร์แมนได้มาก่อน บินมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหโฉบนะครับ นี่ไง หมุนตัวแบบนี้ก็เอาไปก่อนนะครับ1 combo ไม่โดนโดนสกิดนิดหน่อย แบบนี้แหละ โอ้โหฟันอากาศนะครับ โอ้โห combo อากาศรัวๆบินไปแล้วนะครับลาทารอสพ่นไฟมา เฮ้ยโอ้โหยังจะโดนอีกนะ เดี๋ยวกิ้งก่อน ปาไปครับขัดจังหวะนิดหน่อย จังหวะมันลงพอดีนะครับ ไม่เป็นไร โอเคคอมโบไปก่อนนะครับ ลำไปก่อน เจาะยาง ล้มนะครับ ฟันไปอีก ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ฟันไปก่อนรัวๆคุ้มๆไปก่อนโกรธอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเลือดเราก็จะหมดเอ้ยโอ้โหจะตายนะ เก็บดาบแล้วกิ้ง เลือดเราก็จะหมดนะครับเดี๋ยวขอจังหวะเติมเลือดก่อนนะ เติมไปเลยแล้วกันโอ้โหลูกไฟมาเต็มหลัง ไม่น่าเลย กิ้งก่อนครับ โอเคเติมต่อนะ แล้วชนมาอีกโอ้โห ต่อเนื่องสุดๆนี่ไงจิ้มไปก่อนนิดหน่อย แล้วโฉบมาจังหวะนี้ยังนะครับยังไม่โดน หาจังหวะก่อนนะครับ วิ่งไปก่อนแป๊บหนึ่ง เติมไม้ซีดนะครับ แล้วก็ตามด้วย แดดจุก โอเคถือแฟตบอมที่เราคราฟมาไว้นะครับ มากันต่อนะครับ พ่นไฟอีกรอบหนึ่ง นี่ไงเจาะยางไปก่อนนะครับ บินอีกแล้ว พ่นไฟนะครับ รอจังหวะให้มัน landing ลงมาก่อนนะครับโอเค ต่ำๆแบบนี้เราก็ปาไปนะครับ นี่ล้มแล้วเราก็ตีฟรีนะครับ ตีไปก่อน ลำไปก่อน คอมโบยาวๆนะครับ โอเคล้มนะครับ สวย เล็งหางไปก่อนนะครับ เผื่อหางจะขาด อยากได้หางเหมือนกันนะครับ โอเคสะดุ้ง คอมโบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ เดี๋ยว อ๋อจะบินเปลี่ยนโซนเหรอ ใกล้ตายแล้วเหรอ ขอบคุณครับ เพิ่มเลือดให้นะครับแมว ไปโซนไหนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันจะ ไปโซนไหน อยู่โซน6เหรอ ไปทำไมโซน6นะมันไม่ใช่โซน โอเคนอนโซน6นะครับ นี่มันโซนของอุลกันนี่ มานอนโซนนี้เฉยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวงั้นเราก็วางแถบไปเลยนะครับ วางชิดๆไปเลย จับเลยแล้วกันนะครับ ไม่สนใจ โอเค ถือว่าจับได้ ไม่ได้ทำลายชิ้นส่วนอะไรมากมายนะครับ ก็ ยังไม่ อยากฟาร์มวัตถุดิบ เท่าไหร่นะครับ จากตัวนี้ ก็เอาเท่าที่ได้ไปก่อน แค่ผ่าน quest ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่าเรา ได้อะไรบ้าง หาเก็บของก่อนนะครับ เพิ่มเติม ขุดแร่ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ขุดได้ ที่เราต้องการจริงๆตอนนี้ก็คือ เวปปิ้งนะครับ จากตัวนี้นะครับ ลาทารอดเวปปิ้ง โอเค เดี๋ยวเรา ไป ขุดแร่กันต่อนะครับ เราต้องการสเกลกับเวปปิ้งนะครับ จากตัวนี้ แล้วเราค่อยไปฟาร์มของลาติอันนะครับ ตัวคู่ของมันอีก ลาติอันเวปปิ้ง แล้วก็ลาติอันสเกล ถ้าเราจะทำดาบคู่นะครับ แล้วก็มีเฟรมแซกจากตัวนี้ด้วยนะครับ ที่เราต้องการ ก็ค่อนข้างจะหลายอย่างนะครับ มอนเตอร์บนบวกนะครับ ไวบนแฟง ลาลอสสเกล ลาลอสเชลนะครับ ลามาโล ลาทารอนนะครับ นี่นะครับ เวปปิ้ง แล้วก็เชล ที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการ weapon แล้วก็สเกลนะครับ โอเค ถือว่าผ่านไปอีก quest หนึ่งนะครับ เป็น key quest ลาฮารอสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ นิดนึงดูฟาร์มกันนิดนึงนะครับ 5,930 ยังไม่พอนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้สัก ให้ได้ 7,000 นะครับ เราจะได้ที่ฟาร์มแมลงตรงต้นไม้ใหญ่นะครับ เราต้องการ Butterfly Beetle นะครับ ตอนนี้ โอเค ขุดแร่ไปก่อน ต้องการอาวุธธาตุมังกรนะครับ ตอนเนี้ย แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่หายากสุดแล้วนะครับ มีแค่ดาบคู่ด้วยส่วนดาบโล่นี่น่าจะไปฟาร์มเจนโมรันนะครับ ซึ่งเป็น quest จบเลยนะครับ ก่อนจะขึ้น high rank ซึ่ง อีกนานเลยนะครับ ถ้า เจ้าดาบโล่ธาตุมังกร ซึ่ง เราก็เล่นดาบคู่ไปก่อนได้นะครับ ถ้าเราอัพได้นะครับ สำหรับธาตุมังกร ซึ่ง หายากอยู่ ค่อยๆหากันไปนะครับ วัตถุดิบ ตอนนี้เอาธาตุน้ำกับไฟไปก่อนนะครับ อัพได้เท่าที่ไหวนะครับ อัพ พอแค่ให้มัน ได้ถึงวัตถุดิบ high rank ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปหาที่ high rank ต่อนะครับ เอาวัตถุดิบ low rank มาอัพให้หมดก่อน ปุ๋ยจะหมดแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราเซตของอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้อง เล่น key quest ไปด้วยนะครับ ซึ่ง วัตถุดิบที่เราต้องการก็อยู่ quest 6ดาวก็มีนะครับ อย่างตัวดูลัมบูลอสถ้าเราจะอัพ ดาบ ตีธาตุน้ำเพิ่มนะครับ เป็นตัวที่เลือดเยอะ มากนะครับดูลัมบูลอสเนี่ย monster ตัวใหญ่เลือดเยอะนะครับ น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ Monster พวก6ดาวนี่เลือดจะเริ่มเยอะนะครับ จะมีตัวเลือดเยอะก็จะมีอูรากันนะครับ เลือดเยอะแล้วก็ดูลัมโบลอสนะครับ ประมาณนี้ส่วน monster ตัวอื่นก็ แรงนะครับ monster ตัวอื่นนี้จะเป็นตัวแรงๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราเอา quest 5ดาวให้รอดก่อนนะครับ ตอนนี้ คีย์ quest 5ดาวของเรา ตอนนี้เราเจอลาทารอสไปแล้วนะครับ จิโนก้า เราต้องไปแล้วก็มีบาริออน เดี๋ยวเราต้องไปเจอ อีกตัวหนึ่งก็คือนากานะครับ ที่เรายังไม่ได้เจอ โอเค เดี๋ยวเราทำ rare steak นะครับ สัก10อัน rare steak ไปก่อนนะครับ โอเค เอาขึ้นไวๆเลยนะครับ ถ้าจะเอา rare steak แล้วเดี๋ยว ก็ทำต่อไปอีกเป็น well done นะครับ well done อีก10อัน ซึ่งเนื้อดิบเราก็จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับเหลือ2อัน โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อย เราต้องไปฟาร์มหาเนื้อดิบเพิ่มแล้วนะครับ เรารอที่พ่อค้าพเนจรมาขายนะครับสำหรับเนื้อดิบ ส่วนปุ๋ยเราก็ต้องไปหาเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มเดดจุกไปก่อน คราฟเดดจุกไปแล้วก็ ตอนนี้เมกาเดดจุกเราก็น่าจะหมดแล้วนะ ใช้ขวดเล็กไปก่อนก็ได้นะครับ เซตของไว้ก่อนประมาณนี้นะ แล้วก็ระเบิดจับนะครับ นี่ครับ คราฟทานกุยเซอร์ไปด้วย แล้วก็ทำระเบิดจับ นี่ เสร็จเรียบร้อย เอามา เพิ่มมาอีกนะครับ ระเบิดจับก็จะหมดครับ รู้สึกว่าของเริ่มจะใกล้หมด ขึ้นไปเต็มทีแล้วนะครับ ต้องไปฟาร์มเพิ่มเติมแล้ว ตอนนี้อยู่กับการฟาร์มหาวัตถุดิบอัพมีดอย่างหนักหน่วง นี่นะครับ Monster Bone M นะครับคูโรเปโก Feather แล้วก็สแตงเบกนะครับถ้าเป็นดาบธาตุไฟของคูโรเปโกนะครับ แล้วก็ไปแยกสายอีกทีหนึ่งนะครับ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะครับ อัพไปก่อน นี่นะครับ ดาบโล่ นี่นะครับ แล้วก็แยกเป็นดาบธาตุไฟของคูโรเปโก แต่ อันนี้ครับที่เราจะเอา ดีจินนะครับ ซึ่งเป็นดาบของ ลาทารอสนะครับดาบตีธาตุไฟเหมือนกัน ดีกว่านะครับ ดีกว่าของคุโรเปโก้นะครับ แล้วก็ดาบคู่ตัวนี้นะครับ เป็นของลาทารอสแล้วก็ลาติอันนะครับ วัตถุดิบก็ที่เราบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ ใช้สเกลนะครับ ใช้สเกลแล้วก็ใช้เวปปิ้งนะครับ ของทั้งลาทารอสแล้วก็ลาติอันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ส่วนดาบอันนี้นะครับ นี่นะครับ Butterfly Beetle นะครับ ขาด 2 ตัว Hercules Dome 2 ตัวนะครับ แมลงทั้งนั้นเลย แล้วก็ Monster Foot นะครับ วัตถุดิบนี่หายากกว่าพวกนี้มากๆนะครับ โอเคก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ เราจะไปล่าอะไรกันต่อทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมได้นะครับสำหรับ EP นี้เอาลาทารอสไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเล่น key quest เพิ่มนะครับ โอเค เจอกันครับ EP หน้า สวัสดีครับ